สิก็ตั้งเตรียมรถ ออกมาฮอดเฮือนแล้วเด้อค่ะเด้อ ถ้าเจอกะโทรไปบอกยายจะไม่กล้ามาอยู่เป็นหมู่ตาโดย
น้ำปั้นน้ำฝนเบิด
เดี๋ยวอันนี้อ๋อเติมน้ำกันก่อน เออ เปิดประตูให้เล่า กำลังสิพาตาโดยไปหาหมออยู่โรงพยาบาลสุรินทร์ ค่อยๆย่าง
มันเจ็บเสียอยู่
โอ้มันถึงเจ็บมันเจ็บดีนะ
นี่ก็ปวดไปหมดบ่หมด
ค่อยๆย่าง ค่อยๆก้าวขาได้ค่อยๆปีนหน่อยนี่ ค่อยก้าวขาขึ้นค่อยก่อน
หันดากหันดากเขาเลย
บ่แล้วสิค่อยอันนี้
กูก็สิไปเป็นกำลังใจอยู่ดอกหางกูสิสู้บ่ได้เด้อวีดไก่สาวเจ้ยได้สู้
<laughs> ดันหนึ่งสองสามอึดเบ็บ
เออแต่มันปวดลุก
มันปวด
ปวดอย่างนี้
เกือบบ่ต้องเอา
บ่เอา
ไปซื่อๆ ค่อยๆยับเอาบัดนี้
งับไป
เรียนมันก็เจ็บทั้งคุณไปได้
เออ
โอเค
ย่างบัตรประชาชนไปยื่นรอเลยจ้ะ
ค่ะ รอห้องตรวจรอเข้าห้องตรวจมาโรงพยาบาลรวมแพทย์สุรินทร์
มาเอกซเรย์มึงเด้อพี่น้องเด้อ เว้าแรงบ่ได้เดี๋ยวหมอเพิ่นสิว่า
หัวอาหารหมูมันสิค่อยสินอนเลย เขามาเป็นกำลังใจอยู่ซื่อดอกกูสู้บ่ได้
เจ้าของก็พอแห้ง
อย่าขอกูบ่แห้ง มือไหน
ย่างยาก ไหน
ขึ้นทางนั้นก็ได้
อ่ะ
ไปเลยเอา
พาเราแวะกินข้าวกินยา
ไป กูเปิดเดี๋ยวกูจะเปิดเองก็ได้
เกียร์ตะกี้เกียร์ดำนี่เกียร์พี่พ่อ
ได้กี่ได้ขี้เกียจดำ
เดี๋ยวนี้ได้ขี่เกียร์พออดำ
กูได้เกียร์พ่อบัดนี้ไม่พออดำแล้วบัดนี้
อ่ะ
ตาย
วี่ลงแห้งๆจังสิหายไว
โอ้ย
นี่แหละในร้านขี้โพนสวนไงจังซี่แหละมันก็อันนี้ว่า
นั่งได้พอดีวะ
เอากินบ่เอากินบ่ เออ วันนี้กูว่าจะขอขี้เรือเพาะมาจ้อย
เดี๋ยวจะคอยเดี๋ยวสิเว้าอาการ ให้ฟัง
ไป
ตอนนี้กำลังเดินทางกลับ
มาวันนี้มาพี่
มาขึ้นรถมาแล้วสิสรุปอาการให้ฟังเด้อค่ะเด้อหมอว่าจะได้ก่อตาโดยเป็น
เป็น อันนี้กล้ามเนื้อ
กลาง ออกจากดังเลยสิ
กล้ามเนื้ออ่อนแรง
กล้ามเนื้ออ่อนแรง
เลยมัน ปล่อยเจ็บหลังเจ็บเอวนั่งด้นๆเจ็บหลังเจ็บเอวเจ็บขา
คันผู้ใดเคยติดตามตั้งแต่โดนๆเนาะค่ะเนาะตาโดยแล้วเป็นขากล้ามเนื้ออ่อนแรงอยู่แล้วบัดทีนี้พอดีคันไปนั่งไปเฮ็ดอีหยัง ที่มันหนักหรือว่านั่งโดนจังซี่ มันสิพ่อยให้เจ็บเอวเจ็บแข้งเจ็บขา
ของหนักเลยของหนัก
มันนี่ย่ำก็ย่ำหนาว
พิษเส้นพิษเอ็นไปอย่างสิแห้งแต่หนาว
ย่ำหนาวนะเออหนาวมันก็เข่งสิ
แม่นนั่นแหละ ตอนนี้ก็ได้ฉีดยาเข็มหนึ่งบ่
ยาเข็ม
มามื้อนี้ก็ได้ฉีดยา
ใครแน่บ่บัดนี้เจ้าเจ็บบ่
นะ
เจ้าเจ็บบ่สิ
มันบ่ได้ย่างมันบ่
มันบ่ได้ย่าง
บ่ได้ย่างบ่ฮู้ดอกก็ฉีดยาเข็มหนึ่งแล้วก็ได้ยามากินเบิด1,200 1,200กว่าๆค่ะพี่น้อง
ยาหาอย่าง
ยาหายา
บ่ได้จะมาเลี้ยงหมูซอยตาโดยก็มาเด้อ ตาโดยก็มีคนเลี้ยงแล้วบัดนี้
แต่ยังว่ามัน เจ็บมาเดี๋ยวๆก่อนหน้านั้นมันก็เอาหัวอาหารไป
ตาโดยขึ้นอยู่
ต่อกันสอง
มันหนักคือกันหัวอาหาร
20
เราขนหัว
มันหนักเลยเนาะ
19 20
อาหาร
เออแล้วคนหัวอาหารนำเลย
ไป นี่19 20 กิโล ขนหัวอาหารไปอยู่ไปเลี้ยงเกลือหมูอยู่ทางนอก
ก็รถมันเขาบ่ได้ดิ
ไปที่นี่เองแต่รถเขายากแฮงแต่เก่งเนาะเก่งรถเนาะมอไซค์แฮงขาเราก็บ่ค่อยมีแฮง
มัน
เลี้ยวเฮ็ดหยังเฮ้ย
เอ้าอันบ่เลี้ยวกับเขาสุรินทร์วะ
เอา เฮามาเส้นจอมพา
มาเสียจอบผ่าได้นี่
เจ้าของสิไปเริ่มต้นรีเพย์ใหม่เด้นี่
นะ
โอ้
โอ้
มันเป็นบาเด้อ
เอา
ตายล่ะเอา
พี่น้อง
หลงทางติ
โอ้ย
โอ้ยไปต้องถือผู้แห้งล่ะประ
จะแม่นเนาะ ตายตาย
จำเลยมาทางนี้เส้นนี้
มันหลงป่าหลงดงมาเลย้เด้อมัน
โอ ยแล้วก็พาไปยูเทิร์นอีกใกล้อีกนั่นกัน
กินเขาอิ่มแล้วมันหลงป่า
โอ้ยตาย
ตายกู
หมอหน่อยอยู่พระเฮือนกระทานกหน่อยอยู่พระเฮือนทาหิวเหยื่ออยู่
ตายโอ้เราว่าแต่มันสิจำได้
ขณะนี้บ่าย 2:03 นาทีเด้อนี่ เวียนลบไปคือเก่าโอ้ยไปออกมาจาก
ตายพี่เด้อ
โอดโอด
ที่
โอดค่ะพี่น้อง
ที่เล่นอยู่นี่ล่ะ
โอดค่ะพี่น้อง
โอ้ยกูระวังมัน
เมื่อไหร่เฮือหอดเฮือนพอ
ลบคือในหนังว่ะกูว่ะ
ว่าแต่สิไปซื้ออีหยัง
มันเราไปพูดของสุรินทร์ได้มันก็หัวออกมาจากสุรินทร์แล้วไม่จุบจะได้
ก่อยเงืดเงืดแห้งเงืดจน
ไปซื้อรองเท้า
ประจำ ประจำเลยเส้นนี่
มันจะซื้อรองเท้านะ
บ่ รองเท้ามือสองคู่ละ150นะ โอ้ย ว่าง
วีเอ้ยวีตายกู
กลับเฮ็ดหยัง กลับเฮ็ดหยังงงเลย
กัน อยู่ภาคกรุงเทพมันบ่หลงคือจังมา ละอันนี้มาสุรินทร์ขึ้นมาหลงว่ะ
เออ
ตายกู
พามาจักเท่าใดเถื่อจนเป็นคนสุรินทร์ไปเบิดแล้วยังแต่นี่อยู่
บ่ทันได้เบิด
เฮ้ย
มึงมาได้หมดได้ไหน มาอยู่จด
บ่แล
หมดเนื้อหมด้ตัวว่ามาท่านได้หมด
วเนาะ
อีหยัง
จงบ้านเจ้าของไว้นำแล้วเนาะ
โอ้จงบ้านเจ้าของไว้นำแม่นอยู่ยังความเว้ายังเว้ายังเว้าอยู่อันนี้สารคามอยู่
เออ อย่าไปลืมบ้านเจ้าของแหน่เว้าดู
เอ้ย
เฮ้ยสารแต่เขมิ้นก็ยังว่าไปโตเขมิ้นขนาดเด
เออ
เฮ้ยพอกูน่ะได้จับคน ได้ลูกจนได้ไผได้เคยจนได้เลยเลยหลานยังก็ยังว่าตก
ตะพ่นเราบอกออกบ้านเจ้าของเลยได้เราบอกแล้วชัยภูมิเลย
เขมิ้น มาบ้านเฮาหมดดิ
เราตะพ่นแล้วมาเนี่ย
โอ้ยตะพ่นเนาะ มันไปเปรียบเทียบใส่ตะพ่นเลยไหม
ตะพ่นเอามาบ่ได้เดี๋ยวยายดึงหู
เจ้ย
เออ
อาวิทมันกอดเขียวมึงจนว่ามันหลงป่า
ยังวะ เดี๋ยว
ไม่ได้หลงป่า
ลงทาง
หลงทาง
ลงทางเสียเวลาลงอย่าเสียอนาคตโอ้ยตายตายตาย
ไปพูดก็ไปว่าไปทางผีของสุรินทร์มาทางนั้น
ใครแน่ละแหละ เดี๋ยวลูกสาวเราก็มาล่ะ หอบหลานหน่อยมาเลี้ยงช่วยกัน <laughs> คือเอ็นเขาสวงกว่าเก่า
มันจะอุ้มร้านใดบ่ล่ะ
มา
โอ้ย2 ขวบพอท่านพ่อ2 เดือนไปจะส่งปี
บ่หูบ่ายดอกบ่ายลอนมือตกแตกเขา โอ้ย
ได้
เส้นทางนี่เบิ่งไปเด้อคำว่าจอมพระนี่ไปทางเส้นจอมพระ
ไปกระสังมา
เอ้ย
กระสังออกคุณออก
ยังอีก
อันนี้ยังเรา
เดี๋ยวกูบี้ไปค่อยๆประสิทธิ์ โอ้ย
ไปพยักเลยดีวีที่ไปพยักเลยดี
นี่แม่นไปกระสังไปอันนี้ออกไปพยักได้
ไปพยัก ไปว่าพี่เลยไปส่งแขก
ได้ เงินเลยค่ะพี่น้องกลับแล้วค่ะ ถ้าโดยก็สิดีวันดีขึ้นขึ้นเรื่อยๆแล้วแหละมันบ่ได้ทับเส้นทับหยังก็ถือว่าดีอยู่
จับตีแล้ว
เราก็ย่านอยู่แล้วว่ามันรักษายากคันแม่นเป็นกระดูกทับเส้นเนาะ
อืม
อันเดียว ทำนี่แหละค่ะพี่น้องจบคลิปไปเพียงส่ำนี้แหละค่ะพาตาโดยมาหาหมอเนาะค่ะเนาะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะไปเฮือนแล้ว
สวัสดีค่ะ สู้เยี่ยม พาตะดุยไปหาหมอรักนะ
ไปสิจัดการโซเฟอร์ก่อน
จุ๊บจุ๊บ
จัดการโซเฟอร์ก่อนเด้อค่ะ เพื่อนเราไปทิ้งกันแล้วอ่ะ
มาด้วยกันขาไล่ก็มาขาไล่ไล่
ขาลายขาลาย
อืม
อันส่วนมาเดี๋ยวสิไปบอกไปเป็นหมูตาโดยในเด้อค่ะพากูไปเอาแนวหัดขาก่อน
กูบ่แล้วเนี่ยขาเขาไปเลย
เออ เออ
โทรปั๊บกูก็ไปเลยเนาะ
เออ ไม่เท่าก็อยู่หลังรถ <laughs> มาหาหมอยางตรงปันยังอย่างนั้นก็
โทรปุ๊บก็ไปเลยนี่เนาะว่าเป็นจังไดเนาะนี่ว่าตาทอง
โอ้ย เออ สาวเจยไปหาเห็ดอยู่ ไปหาตาโด้ยแน่แล้วยางบ่ได้สาวเจยว่าโทรมาหาเจยเลย
วันนี้ตาทองก็ว่าเดี๋ยวนี้สาวเจ้ยจมอยู่
อืม
ว่าตาโด้ยเจ็บแอวเจ็บแอวอยู่
อืม
มันสิย่างบ่ได้อีหลีติพอไปเช้าเราว่ะ
อืม ไปเบิ่งมันเบิ่งมาติอืม
เราว่า พอดีเขิงอยู่นั่นพอดี
อ๋อ
เลยมา
ก็เลยเคิงเดี๋ยวมาส่งมาหาตาโด้ย อืมแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง
กูอยากมันจะอยู่ตรงนี้ <laughs> เอามีแต่ละ ไปซื้อละ
ลงมาหอดเฮือนล่ะ
โอ้ย แต่คนมา
ยังวะ
ก่อนเกียร์ล่ะ
แล้วว่า
เออ
แดดได้มาจะดี
ผู้ใดผู้มาลอยลาวเราเลยอันนี้เสีย
แล้วว่าจะกินกวเกีย
อันนี้
กูมาถามแม่แม่ก็บ่ฮู้เรื่อง
อืม
เอ้ากูมาถามนึงเป็นหยัง
เราสิบอกผู้ใด
เราสิบอกไว้โท
ลูกเต้าเดาได้แล้วก็ยังบ่บอก พี่น้องแล้วก็ยังบ่บอก
รมาหาสาวเจย สาวเจยโทรมาหากู
เราโทรไปหาแต่ข่อย
ย่างบ่ได้เลยที วางหมู่ว่านนี่นั่งเฮ็ดกินแล้วอ่ะมันเจ็บแอว
นี่น้องสาวตาโด้ย
ไปแล้วเกลือหมูไป วางเกลือหมูวางเช้านี่
เอ้ยจะบอกหูพี่หูน้อง พี่น้องกับบ่เบอร์ใส่ให้กัน
วางมื้อเช้านี่
บ่ตะกี้มันมีอยู่
อืม
หัก
แล้วกูขอโทษยังมาให้กูเลย
เออ
อย่า
กู
อย่า
กูสิเลิกงานแล้วกูไปกินข้าวกินข้าวแล้วกูซับเสื้อผ้า
อืม
กูไปเอาไม้แขวนเสื้อ โอ้นาง กูได้ยินว่าพี่มึงเป็นหยังอ่ะพี่เขาเป็นหยังกูบอกเลย
อ่า
เอาว่าพี่มึงเจ็บแอวไปใช้บ่ได้บ่ได้แม่กูก็ว่า
อ่า
กูตากเสื้อผ้าแล้วกูขี่รถกลับมาแล้วกูมาหาไอ้แม่อ้าวไอ้แม่ยังอยู่อยู่แม่พี่ตีเป็นหยังให้พี่มึงเป็นหยังก่อนล่ะเอ้า
อ่า เออ เออกูสิกูบ่ฮู้ได้ล่ะพุ่นล่ะติ
กูบ่ฮู้นั่น
เออ
เด้น่ะกูก็บ่ฮู้
เราบ่บอกผู้ใดดอก
เดี๋ยวมันเจ็บ
แม่บ่เอิ้น
วางเช้านี่ มันขับไปมาได้อยู่อ่ะแต่ว่าบัดนี้มันสตาร์ทรถบัด
เมื่อเขามีหอนโฮมเหมือน
เออ
มันจะตาลุดแล้ว
สตาร์ทรถสามเทื่อบ่ติด
อืมเออสตาร์ทรถคันนี้แหละ
กูก็เจ็บแอว
ฮะ
กูก็เจ็บแอวเอ็น
เออเจ็บบัดนี้เจ็บขาย่างบัด
ขาจนบวม
มาขี่รถตัวนี้